ไหมแกยังไม่เข็ดใช่ไหมโอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมนะฮะตอนนี้ก็อยู่ผมก้อง เอส เอ็ม ซี นะครับผมกับเกม จี ที เอ วี นะครับผมนะฮะกลับมาป่วนเมืองอีกครั้งนะ <laughs> นะครับวันนี้มาใน mod ของ Spider-Man นะครับผมนะฮะซึ่งผมก็ได้ลง skin และก็ได้ลง mod Spider-Man เข้ามานะครับซึ่งมันเป็น mod ใหม่นะครับ mod ใหม่ต่างจากอันเดิมที่ผมเล่น <laughs> ใครยังไม่ดูอันเดิมก็อย่าลืมกดรูปตัว ไอ นะครับกลับไปดูก็ผมเล่นมันนานหลายๆตัวนั้นตัวนี้ก็เป็นคนละ mod นะครับซึ่งมันจะสามารถทำได้หลายอย่างกว่าเดิมนะครับผมซึ่งนี่อย่างแรกเลยนี่จับรถผูกติดนี่ <laughs> ผูกติดไว้นะฮะตอนนี้มันเป็นไฟไฟแดงนะฮะตอนนี้มันเป็นไฟแดงเนี่ยมันสามารถผูกรถได้ผูกผูกกับคันนั้นได้ไหมเนี่ยเฮ้ยนี่มัน <laughs> ไปไหนเฮ้ยนี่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 คันนี้คันนี้ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคันหนึ่งนี่มันผูกได้ไม่เกินสองอันเหรอเฮ้ยไม่เท่เลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะใช้ mod นี้นะครับในการป่วนเมืองกันนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรลุงหน้าโหดมาเชียนะหน้าโหดมาเชียอาจจะ <laughs> เฮ้ยไอ้มันมีปืนมีปืนเหรอมีปืนเหรอมีปืนใช่ไหมนี่ไปนู่นเลย <laughs> ไปนู่นเลยนี่โอ้โหนี่มันสามารถโหนได้ด้วยครับเฮ้ยเฮ้ยอะไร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 นู่นไปนู่นเลยไปอยู่ด้วยกันเลยที่หมายกด R R คืออะไรเนี่ยอืมต่อยต่อยนะครับลุงลุงรอก่อนลุงรอก่อนเฮ้ยนี่นี่นี่นะครับผมซึ่ง skin ตัวนี้นะครับมันอยู่ในภาคสไปเดอร์แมนภาคใหม่ล่าสุดเลยนะครับซึ่งมันจะมีปีกอยู่ด้วยนะเออเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่มันจะ <laughs> มันใช่ปีกไหมเนี่ยมันดูไม่เหมือนปีกเลยมันเป็นใยนะครับซึ่งมันสามารถทำให้เราบินได้เนี่ยเออ <laughs> โอ๊ยมันลำบากจังเลยวะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวขอติดรถไปด้วยได้ไหมพี่เออเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนมานี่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 อย่าเพิ่งไปก็บอกว่าก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปมานี่ก่อนเฮ้ยผมติดรถไปด้วยยังยังยังดื้ออีกมานี่ก่อน <laughs> ไปด้วยเนี่ยยัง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 ไปด้วยกลับมาเออนั่นแหละนั่นแหละขึ้นด้วยขอขึ้นรถด้วยจอดเลยจอดเลยลงมาเฮ้ยยืมก่อน เออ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 ใครยิงเดี๋ยวเราจะไปตรงชิงช้าสวรรค์แล้วกันนะครับเผื่อมันมีอะไรให้ห้อยโหนตรงนั้นนะตรงนี้หรือเปล่าว่าชิงช้าสวรรค์ โอเคเดี๋ยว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 โอ๊ยบินเอาง่ายกว่ามั้งเนี่ยนี่เรามีใยเราต้องใช้ใยให้เป็นประโยชน์ <laughs> สู่ความเวิ้งว้างอันกันแหละเอาตกมาโดนผู้หญิงด้วยเฮ้ยขอโทษครับขอโทษครับผมจะไม่ทำอีกแล้วนะฮะคุณป้าคุณป้าไปนู่นเลยอ้าว เอา เดี๋ยว <laughs> ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยเฮ้ยไอ้นี่ก็ยิงจังเลย ไปนู่นเลย เฮ้ยนี่ก็ไปนู่นเลยห้อยตรงเตงเลยไปด้วยกันหนุ่มไปอยู่ <laughs> ทำเป็นคอลเลกชันเลยเนี่ยไปไปไปอยู่ด้วยกันเลยนี่นี่โอ้ ไปอยู่บนนู้นเลยไปแล้วเออโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหมัน <laughs> มันลำบากจังเลยเฮ้ยโอเคเอาใหม่เอาใหม่ครับมันสามารถกด spacebar ใช่ไหมโอเค นะครับมันจะล่อนได้ อย่าโอ้โหสุดยอดเลยโอ้โหยังกับอุลตร้าแมนนะครับผม มาเออเออ <laughs> ดีแล้วมันตกมาล่างเนี่ยเฮ้ยโอเคไปกันต่อนะครับโอ้โหกระโดดได้สูงด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเรากด spacebar นะครับหนึ่งครั้งนี่มันจะกระโดดสูงปั๊บถ้าเรากดอีกครั้งนี่มันจะชักจะ <laughs> ทำไมมันต้องไปเกาะที่ต้นมะพร้าวด้วย <laughs> ชิบหายเฮ้ย โอเคไปกัน โอ้ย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 อึ๊บเนี่ยพี่เฮ้ยอันนี้มันกด R ได้ใช่ไหมอ่ะกด R เอา เพื่อ <laughs> ทำไมมัน <laughs> ทำไมมันลอยท่านั้น <laughs> หลังแอนเลยลองคุณป้าดิคุณป้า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 หลังแอนไหมคุณป้า <laughs> หลังแอนสวัสดีครับเฮ้ยเราไม่ทำเฮ้ยใครยิงใครยิงใครยิงผู้หญิงเฮ้ยไม่ได้เลยคุณตำรวจทำไมเป็นคนอย่างนี้มันเป็นหน้าที่ของซูเปอร์ฮีโร่ไปนู่นเลยไปนู่นเลยมามามาทำไมเนี่ยมาทำไมเนี่ยรถคันนี้ติดกับคันนู้นไปเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันดึงรถได้ปะเนี่ยนี่มันดึง <laughs> มันกระชากรถได้ใช่ไหมเออ <laughs> มันสามารถหมุนได้นะครับผมคุณผู้ชมนะฮะซึ่งเรากดกดแช่ไว้แล้วก็หมุนวิ ใครอยากขึ้นจริงหมาหมุนใครอยากขึ้นหมาหมุนมานี่มานี่เลยมานี่เลยไม่ต้องแอบรู้รู้รู้ว่าอยาก <laughs> โหดไปโหดไปเฮ้ยมานี่มานี่มานี่ให้ขึ้นหมาหมุนฟรีเลยเนี่ยอ่ะให้ขึ้นสองคนก็ได้อ่ะสองคนเลยนะวิอ้าวทำไมตัวนั้นมันไม่หมุนอ่ะเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันไม่หมุนอ่ะมันหมุนแค่คนเดียวเนี่ยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอยืมรถคันนี้หน่อยนะมานี่มานี่มานี่อืด <laughs> ระเบิดเลยไปกันต่อดีกว่านะครับมาชิงช้าสวรรค์เลยนะจะปุ๊บโอ้ อ้าว <laughs> เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตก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 สไปเดอร์แมนตกเออลงน้ำอย่างสวยงามนะครับผมชุด ชุดเปียกนี่มันมันวาวจังเลยเดี๋ยว ชุดโคตรมันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตรงตรงตรงนี้มันคืออะไรวะ <laughs> ชิบหายเฮ้ยตรงนั้นมีฮอครับคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวเราจะลองชักใจไปที่ฮอดูนะฮะมันได้ไหมนะถึงไหมเอ้ยเดี๋ยว ใครล่วงโอ้ยเดี๋ยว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 มีคนล่วงด้วยนะผู้ชมโอ้โหหอล่วงเลยเออนะครับผมเมื่อกี้นี้รู้สึกว่า เรายิงใหญ่ไปเฮ้ยยิงยิงใส่นกได้ป่ะยิงใส่นกได้ไหม ยิงใส่นกเฮ้ยเฮ้ยได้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 ปะเนี่ย ปึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยว นกล่วง เฮ้ยนกล่วงเฮ้ยเดี๋ยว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 ดึงดึงนกได้ด้วยเว้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ทำไมมันดึงไม่ได้เนี่ย โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราลองลองแกว่งฮอดิแกว่งฮอได้ไหม เออเอา เดี๋ยว ฮอมันไม่หมุนนะมันหนักเกินไปเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมว่าผมเจออะไรสนุกสนุกเข้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองยิงเจ็ตสกีเจ็ตสกีถึงปะน่ะไม่ถึงครับโอ้โหเดี๋ยวรอมันเข้ามาฝั่งก่อนนะเดี๋ยวรอมันเข้ามาฝั่ง เราจะแกว่งเจ็ตสกีกันนี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้ มิติใหม่ของการนั่งเจ็ตสกี ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหน อย่าไปไหนแล้ว ไปนู่นเลยโอ้โห มิติใหม่ของการนั่งเจ็ตสกีเป็นไงเป็นไงอ่ะแล้วมานอนอะไรตรงนี้เนี่ยเฮ้ยนะครับผมไหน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 หมดหรือยังเจ็ตสกีเฮ้ยมันมีเรือด้วยนะครับมีเรือใบด้วยนะครับตรงนั้นไอ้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 เจ็ตสกีเจ็ตสกี เจ็ตสกีมันบังอาจแซงเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ไม่ให้ไป เอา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 จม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  ไอ้ไอ้ไม่ไปไม่ไป ไอ้ไอ้ทำไมมันไปไม่ได้วะเอ้ยมันหลุดมันหลุดเอ้ยมันหลุดไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตกโอ้โหพลาดเลยชิบหายเอ้ยโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะครับนี่ผมเจอมิติใหม่ของการขี่เรือแหละ <laughs> โอเค นะครับผมเดี๋ยวเราจะยิงใยใส่เรือลำนั้นนะว่า มันจะเป็นยังไงเวลาเราแกว่งนี่ไอ้ไอ้ไอ้ไม่โดนไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่สิเอาใหม่สิขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมขึ้นขึ้นตรงนี้ได้ไหมเออ ไอ้ไม่ใช่เรือเราไอ้ไอ้เจ็ตสกีมาอีกแล้วเจ็ตสกีมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว ยังยังไม่เข็ดใช่ไหม เองยังไม่เข็ดใช่ไหม เองยังไม่เข็ดกันใช่ไหมเดี๋ยวดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อนโอ้ยมันหลุดมันหลุดนะครับคุณผู้ชมเฮ้ยมันดึงดึงยากจังเลย ยังไม่เข็ดใช่ไหมแกยังไม่เข็ดใช่ไหมโอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มิติใหม่ของการขี่เจ็ตสกี ไปนู่นเลยโอ้ยมันโดดลงน้ำเลยคุณผู้ชม เจอมิติใหม่ของการขี่เรืออ้าวติดบั๊กเลยติดบั๊กเลยเฮ้ยนี่แน่ติดบั๊กเลยระเบิดเรือทิ้งเลยครับคุณผู้ชมเฮ้ยลำนี้ดิอัดอัดอัดจมจมผมขอไปด้วย ผมขอไปด้วยคนละ ขอไปด้วยคนได้ไหมครับ ทุกคนโอเค ไม่ต้องกลัวครับว้า <laughs> ทำไมต้องเร่งเครื่องด้วยเนี่ยโอ้ยเดี๋ยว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 เอ้ยผมขึ้นผมแค่จะมาขอนั่งด้วยทำไมต้องเร่งเครื่องด้วยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมตกเรือเดี๋ยวผมตกเรือเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นลูกพี่ใจเย็นไม่ต้องกลัวขนาดนั้นเอาแล้วแล้วผู้หญิงขับด้วยผู้หญิงขับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขับดีๆขับดีๆผมแค่จะมาขอติดเรือผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยเอ้ยนั่นมันบกบกบกโอ้โหโอ้โหเรือเรือเขาจะพาผมไปไหน <laughs> อ้าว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 วนวนวนเฮ้ยตรงนั้นมีฮอว่ะตรงนั้นมีฮอว่ะฮอว่ะ <laughs> เฮ้ยติดบั๊กอีกแล้วเอ้ยชนชนโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยคุณผู้หญิงเออเออเออโอ้ย เอ้ยเพื่อนตกน้ำหมดแล้วนะคุณผู้หญิงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอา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  ไม่อยู่แล้วกูโดนแล้วใช่ไหม เฮ้ย อะไรเนี่ยโอ้โหผมแค่ขอจะขอติดเรือไปเฉยๆเนี่ยโอ้โหไม่น่าทำกันจังสีเลยเฮ้ยอ่ะโอเคครับผมนะฮะสำหรับไอ้เจ้า mod Spiderman นี่ก็ถือว่ามันใช้ได้นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะกลับมาเล่นอีกอยู่นะ <laughs> นะครับผมนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะฮะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับผมนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้าโอ้ย
เดี๋ยวก่อนนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ตรงนี้ หรือกลมๆด้านข้างตรงนี้ก็ได้นะครับผม เมื่อกดแล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร และอย่าลืมไปดูคลิปล่าสุดและคลิปเก่าแนะนำนะครับผม บ๊ายบายจ้า